สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอนผู้พิชิตเมีย ไปฟังกันเลยนะคะ ณ บ้านพัชราภรณ์ ภายในห้องรับประทานอันหรูหรา ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาดและเจ้าคุณปัจจานึกกับสี่นางคือ นันทา นวลละออ ประภา และประไพ กำลังนั่งรับประทานอาหารกันอย่างเงียบๆ ซึ่งอาหารเช้านี้มีไข่ดาวหมูแฮม ขนมปัง เนยสด และกาแฟ เจ้าคุณปัญจนึกกับเจ้าคุณประสิทธิ์นั่งอยู่หัวโต๊ะคนละด้าน และเห็นศีรษะอันล้านเลี่ยนเป็นมันแผลบ ซ้ายมือของเจ้าคุณปัญจนึกคือประไพนวลละออ คุณหญิงวาดประภาและนันทา ด้านขวาตรงกันข้ามคือ ขวามือของเจ้าคุณปัญจนึก มีเก้าอี้ว่างเปล่ารวม5เก้าอี้ โต๊ะอาหารของบ้านพัชราภรณ์เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมยาว มีเก้าอี้ที่นั่งถึง12ตัว ส่วนสมาชิกในครอบครัวนี้มีเพียง11คน เจ้าคุณประสิทธิ์รับประทานอาหารพลางพูดพลาง ผมสนใจในเรื่องดาวเทียมสปุกนิกของรัสเซียมากเชียวครับเจ้าคุณ ฟังเจ้าคุณเล่ารู้สึกว่าต่อไปในไม่ช้าจะมีพระจันทร์เทียมหรือพระอาทิตย์เทียมก็ได้ คุณหญิงวาดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์เทียมน่ะมีมานานแล้วนี่คะเจ้าคุณ ท่านพูดพลางหัวเราะพลาง ขณะนี้ก็มีอยู่ในห้องรับประทานอาหารถึง2ดวงด้วยกัน เจ้าคุณประสิทธิ์ทำตาเขียวกับคุณหญิงวาด คุณหญิงกระเซ้าฉันแต่เช้า คุณหญิงกระเซ้าฉันในเมื่ออารมณ์ฉันดีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ากำลังหัวเสียแล้วก็ ฉันอาจจะเอาซี่โครงคุณหญิงมาเหน็บฝาดูเล่นสัก 2-3 อันก็ได้ คุณหญิงวาดลืมตาโพลง ให้มันแน่สักรายเถอะค่ะ ดิฉันอยากพบคนจริงนัก ขึ้นชื่อว่าผัวแล้ว ถ้าเอาไว้ไม่อยู่ก็ไม่ใช่คุณหญิงวาด เจ้าคุณประสิทธิ์ชักฉิว อย่าคุยดี ที่ฉันยอมแพ้เธอก็เพราะซื้อความรำคาญ อย่าเข้าใจว่าฉันกลัวเธอนะแม่วาด หรืออยากจะลองดีกับฉัน เจ้าคุณปัญจนึกรีบห้ามเจ้าคุณประสิทธิ์ทันที เฉยๆดีกว่าเจ้าคุณ เสืออยู่ดีๆ อย่าเอาไม้ไปแหย่ก้นเสือเลยครับ เชื่อผมเถอะ ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่จะเอาชนะเมียได้ สี่นางหัวเราะคิกคักไปตามกัน ประไพกล่าวถามนวลละอออย่างเป็นงานเป็นการ ถ้าคุณอาทั้งสองเกิดปะทะกันขึ้น คุณนวลเสมอข้างไหนคะ นวลละออยิ้มน่ารัก ก็ต้องเสมอข้างคุณอาหญิงนะสิคะ ประภาเกรงว่าเจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาดจะเกิดปะทะกันขึ้นจริงๆ ก็แกล้งพูดกลบเกลื่อนกับนันทาว่า คุณอาทั้งสองท่านสับพยอกกันน่ารักนะคะ ใครไม่รู้คิดว่าจะมีเรื่องมีราวกัน ที่แท้ท่านล้อกันเล่นสนุกสนุก นันทาหัวเราะเบาๆ ค่ะ ท่านล้อกันรุนแรงอย่างนี้เสมอ การรับประทานอาหารคงดำเนินต่อไป เจ้าแห้วเดินยิ้มกริ่มเข้ามาในห้องรับประทานอาหาร แล้วหยุดยืนข้างๆคุณหญิงวาด ว่าอย่างไงวะไอ้แห้ว พ่อเทวดาสี่คนนั่นเมื่อไรเขาจะลงมากินข้าวกันเสียที เจ้าแห้วว่า รับประทานผมขึ้นไปเรียนให้ทราบแล้วครับ ว่าคุณหญิงสั่งให้รีบลงมารับประทานอาหาร แล้วยังไง คุณหญิงวาดถาม รับประทานไม่มีใครยอมลงมาครับ รับประทาน คุณพล คุณนิกร คุณหมอ และอาเสี่ยกำลังเก็บเสื้อผ้า เตรียมตัวจะไปจากบ้านนี้ครับ ทุกคนต่างพากันมองดูเจ้าแห้วเป็นตาเดียวกัน เจ้าคุณประสิทธิ์กล่าวถามเจ้าแห้วทันที เอ็งว่าอย่างไงนะไอ้แห้ว ไอ้สี่คนนั้นเก็บเสื้อผ้าจะไปไหนกันวะ เจ้าแห้วเดินเข้าไปหาเจ้าคุณประสิทธิ์ รับประทาน คุณนิกรบอกผมว่า รับประทานทนความโหดร้ายของคุณผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ไม่ไหว จึงชวนกันไปอยู่ที่อื่นครับ สี่นางหัวเราะขึ้นพร้อมๆกันราวกับนัดกันไว้ ประภัยกล่าวถามนวลละออว่า ตกใจไหมคะคุณนวล นวลละออพูดพลางหัวเราะพลาง ตกใจค่ะ ตกใจแทบช็อกตายเลยเชียวค่ะ กลัวว่าจะไม่ไปจริงเท่านั้น นันทากล่าวกับประภาอย่างยิ้มแย้มว่า ลองขึ้นไปดูบทบาทเขาหน่อยสิคะ เขาคงโกรธที่พวกเราซ้อมเขาเมื่อวานนี้ เมื่อเขาจะไปอยู่ที่อื่น พวกเราก็ควรจะปล่อยให้เขาไปตามเรื่อง ไม่ช้าก็กลับมาเอง ประภาหัวเราะเบาๆ นั่นน่ะสิคะ วัวใครก็ต้องเข้าคอกคนนั้น เจ้าคุณประสิทธิ์มองดูนันทาแล้วกล่าวว่า อ๋อ นี่แกเปรียบผัวของแกเป็นงัวอย่างนั้นหรือยายพา ดีจริงนะแม่คุณ อย่างนี้เจริญแน่ สี่นางต่างพยับพเยิบกัน แล้วพากันลุกเดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร คุณหญิงวาดลุกขึ้นบ้าง ท่านกล่าวกับเจ้าคุณประสิทธิ์ว่า ขึ้นไปดูมันหน่อยเถอะค่ะเจ้าคุณ เจ้าคุณประสิทธิ์สั่นศีรษะ ฉันไม่อยากยุ่งกับไอ้ลิงสี่ตัวนั้นหรอก คุณหญิงวาดค้อนขวับ ไม่ยุ่งกับลูกหลานแล้วจะไปยุ่งกับใคร คนหัวล้านนี่ไม่มีความคิด พูดจบคุณหญิงวาดก็เดินตุ๊บปัดตุ๊บป่องออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ทิ้งให้เจ้าคุณทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันอยู่ที่โต๊ะคนละด้าน เจ้าเฮลหยิบถาดไม้บนหน้าต่างเดินมาหยิบจานอาหารใส่ถาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าคุณปัญจนึกเอตโรลั่น ใครสั่งให้แกเก็บ เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆ รับประทานผมหิวแล้วนี่ครับ เจ้าคุณประสิทธิ์ตะโกนลั่น ก็ข้ายังไม่อิ่มนี่ว่า เจ้าแห้วทำตาละห้อย เดินบ่นพึมพำออกไปจากห้องรับประทานอาหาร สองเจ้าคุณมองดูเจ้าแห้วอย่างเดือดดาล ตามเวลาที่กล่าวนี้ พล นิกรกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเลกได้ชุมนุมกันอยู่ในห้องนอนของอาเซียกิมหงวน ซึ่งห้องนี้ตกแต่งแบบห้องนอนของเศรษฐีจีน พล นิกรกับนายแพทย์หนุ่มเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปจากบ้านพัชราภรณ์ได้แล้ว กระเป๋าเสื้อผ้าขนาดกลางของสามสหาย วางเรียงกันอยู่บนโซฟาแบบจีน ส่วนอาเซียกิมหงวนโอเอล่าช้ากว่าเพื่อน เขากำลังบรรจุเสื้อผ้าลงกระเป๋า เพื่อนเกลอทั้งสามพากันมองดูอย่างรำคาญใจ แกทำอะไรโอเอเสมอ พลดูอาเซีย เราสามคนเสร็จนานแล้วต้องมาหาแกที่ห้อง อาเซียยิ้มเล็กน้อย ขอโทษทีว่าการท้องเสียมัวแต่เข้าส้วม พูดจบเขาก็กระโจนเข้าตะครุบมือนิกร เฮ้ยเฮ้ยอย่าสิโว้ย เผลอไม่ได้ไอ้นี่ นิกรคืนปากกาปลอกทองให้กิมหงวนโดยดี เฮ้ๆกันไม่ชอบคนเผลอ ทันใดนั้นเองคุณหญิงวาดก็พาสีนางเข้ามาในห้องนอนของอาเซีย นันทา นวลละออ ประภาและประภัย ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสไปตามกัน คุณหญิงวาดยกมือเท้าสะเอวมองดูสีสหาย แล้วท่านก็กล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักๆว่า แกสี่คนจะไปไหนกันวะ พลยิ้มให้ท่าน เราจะไปอยู่ที่อื่นครับคุณแม่ มันเรื่องราวอะไร คุณหญิงดุ อยู่ดีๆ ทำไมถึงจะไปอยู่ที่อื่น นิกรพูดเสริมขึ้น พวกเราไม่ใช่วัวควายหรือข้าทาสครับคุณอา ยอมเป็นลูกไล่เมียมานานแล้ว ใครจะไปทนได้ เมื่อถูกดึงหู ถูกตบหน้า ถูกซ้อมทุกๆวันอย่างนี้ ประภัยขอนขวับ ที่ตัวทำกับเขาจนยับเยินไปหมด ทำไมเขาทนได้ล่ะ นิกรทำตาเขียวกับประภัย เสียใจฉันไม่ได้พูดกับเธอ เธอกับฉันสิ้นสุดกันที อย่าตามไปง้อฉันให้กลับมานี่นะ จะบอกให้ ประภัยหัวเราะงอหาย เชอะมือฉันนี้ง้อผัวฮ่าฮ่าเชิญเชิญเถอะจะไปไหนก็เชิญ ถ้ากรไม่กลับมาภายใน3 วันภัยจะมีผัวใหม่ หนุ่มรูปหล่อ ดัดผมทาปาก นุ่งกางเกงทรงจิ้งเหลน ถมเถไป ยักคิ้วให้แผลบเดียวเท่านั้น ขี้คร้านจะหมอบอยู่แทบเท้า นันทาเดินไปหาพล จะไปจริงๆหรือคะพล หล่อนถามยิ้มยิ้ม ไม่รู้ ทำกับเขาจนหน้าตายับเยินแล้วไม่ต้องพูด นันทายกมือชี้หน้าพล แล้วพูดพลางหัวเราะพลาง เป็นอันว่าพลจะทิ้งนันไปอยู่ที่อื่น นั่นคือความจริง ดีแล้ว แล้วอย่ากลับมานะ จะบอกให้ นวลละออปรี่เข้ามาหาเสียงวน อาเซียตกใจถอยหลังกรู อย่านะ อย่ามาทำอะไรเฮียนะ จะบอกให้ เราขาดจากความเป็นผัวเมียกันแล้ว แหมหมั่นไส้เหลือเกิน ผู้ชายงอนมีอย่างที่ไหน เดี๋ยวแม่เตะกระโดงคางหักไปเท่านั้น อาเซียทำตาปริบๆ ถามจริงๆเถอะหน้า เฮียสูงกับเปรตอย่างนี้ นวลเตะถึงเหรอ ถึงสิ ลองดูก็ได้ กิมหงวนหัวเราะ ขืนยกเท้าขึ้นสูงๆ นวลก็โป๊เท่านั้นเอง อย่ามาพูดอะไรกันอีกเลย นวลจ๋า ขอบอกให้รู้ว่าเฮียเกลียดนวลยิ่งกว่ากิ้งกือเสียอีก นวลละออพยักหน้ารับทราบ แต่เวลานอนไม่ทราบว่าไอ้ลิงตัวไหนที่มันกอดนวลตลอดคืน กิมหงวนลืมตาโพลง ว่าผัวเป็นลิงเหรอ จ้องของเสียใหญ่แล้ว อย่าหน้า เดี๋ยวก็โดนหลังมือลืมแบเท่านั้นเอง ประภาพูดเสริมขึ้นอย่างขบขัน ขอเสียทีค่ะอาเซีย คุณนวลแกตัวเล็กเท่านี้ อย่าทำแกเลยนะคะ กิมหงวนขบกรามกรอด ขยับมือจะตบหน้าเมีย แต่นวลละออเหวี่ยงมือขวาตบหน้าเสียงวนเสียก่อน ถึงแม้ไม่แรงนักก็ทำให้กิมหงวนหน้าชาไปเหมือนกัน ด็อกเตอร์ดิเลกเอตโลลั่น เอาเลยเฮียหงวนให้เมียรังแกต่อหน้าเพื่อนๆได้หรือวะ อาเซียจ้องตาเขม็งมองดูนวลละอออย่างเดือดดาล แล้วเขาก็ยกมือขวาตบหน้าหล่อนเบาๆ นี่แน่ นวลละออหัวเราะตบหน้าเสียงวนอีกหนึ่งที เสียงวนตบหน้าหล่อนเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกัน แทนที่จะโกรธนวลละออกลับหัวเราะ วันนี้เฮียเก่งมาก พูดจบหล่อนก็ยกฝ่ามือทั้งสองผลักอกกิมหงวนค่อนข้างแรง กิมหงวนขยับมือจะผลักหน้าอกหล่อนบ้าง คุณหญิงวาดร้องสุดเสียง อย่าพ่อหงวน นวลละออเดินเข้ามาหยุดยืนชิดตัวอาเซีย แล้วยื่นหน้าให้เขาจูบ เฮียขาเราลิ้นกับฟันก็ต้องกระทบกันบ้าง เขาหักบัวยังไว้ใจ เฮียหักอาลัยจะไม่ไว้เยื่อเชียวหรือคะ อย่าไปเลยนะคะคนดี อากาศหนาวอย่างนี้ นวลนอนคนเดียวใครจะกอดนวลล่ะคะ โถใจร้ายจะทิ้งเมียได้ลงคอ อาเซียกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง แล้วหันมาทางเพื่อนเกลอทั้งสาม เฮ้ย แกสามคนไปกันเถอะว่า นิกรลืมตาโพลง ไอ้หงวน แกนี่ไม่ผิดอะไรกับขี้ผึ้งถูกไฟลน ต้องเข้มแข็งสิโว้ย จำไว้ว่าผู้หญิงมีมารยาร้อยเล่มเกวียน กิมหงวนพยายามปลอบใจตนเองให้เข้มแข็ง แล้วกล่าวกับนวลละออว่า เสียใจนวล เราต้องจากกันเสียแล้ว จากกันชั่วนิรันดร เฮียถูกนวลข่มขี่มามากพอแล้ว สิ้นสุดกันทีสำหรับความรักของเรา นวลละออกลั้นหัวเราะแทบแย่ ถ้าเช่นนั้นจะไปไหนก็เชิญเถอะค่ะ แต่จำไว้ว่าถ้ากลับมาเมื่อไรเป็นหัวแตกเมื่อนั้น ประภาตรงเข้ามาหานายแพทย์หนุ่ม Where are you going? ด็อกเตอร์ดิเลกค้อนประหล่ำประเหลือก Everywhere. Alright, you can go. นายแพทย์หนุ่มยื่นมือให้ประภาจับ Goodbye, darling. ประภาสั่นศีรษะไม่ยอมจับมือกับเขา คุณหญิงวาดบุกเข้ามายืนเบื้องหน้าสี่สหาย แล้วกล่าวถามขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ถามจริงๆเถอะ แกสี่คนจะไปอยู่ที่ไหนกัน พลว่า ยังไม่ทราบครับคุณแม่ เราอาจจะไปหาเช่าบ้านเล็กๆอยู่สักหลังหนึ่ง แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน สี่นางหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน นวลละออพูดพลางหัวเราะพลาง หน้าอย่างเฮียและคุณพลคุณนิกรกับคุณหมอ นวลไม่ได้ดูถูกหรอกค่ะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฟออย่างนี้จะไปทำอะไรกิน นิกรชักฉิว อย่าดูถูกผม โปรดถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ นวลละออเอียงคอยิ้ม ถ้าดิฉันไม่ถอนจะมีอะไรเกิดขึ้น นิกรทำตาเขียวเข้าใส่ ดูถูกกันเกินไป คนอย่างผมอย่าว่าแต่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเลย ขี้หมาก้อนโตๆผมยังเหยียบฟอ ฮ่า พวกเราสี่คนล้วนแต่เป็นชายชาตรี ทุกคนเข้มแข็งเป็นนักต่อสู้ชีวิต อย่างน้อยเราหาบขนมขายเอากำไรวันละ 2-3 พันยังได้ แน่นอนเราทำได้ กิมหงวนพูดยิ้มยิ้ม นันทาหัวเราะชอบใจ อาเสียนะหรือคะจะหาบขนมขาย ดิฉันคิดว่าถ้าอาเสียกับเพื่อนๆพากันไปจากบ้านนี้ ก็คงเป็นนอนถลุงเงินที่มีอยู่ในแบงก์กันตามสบายเท่านั้นเอง นวลละออพูดเสริมขึ้น นวลกล้าพูดได้เต็มปาก ถ้าเฮียกับคุณคุณทั้งสามนี้เป็นคนจนไม่ใช่เศรษฐี ลงออกจากบ้านนี้ก็อดตายเท่านั้นเอง ประภัยว่า โดยเฉพาะคนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างกรคงจะตายก่อนเพื่อน คุณหญิงวาดหัวเราะลั่น จริงโว้ยประภัย แกพูดถูกแล้ว ไอ้กรต้องตายก่อน นี่มันกล้าไปก็เพราะมีเงินในแบงก์ ไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องทำอะไรก็มีกิน นิกรโกรธจนตัวสั่น ดูถูกกันมาก พูดราวกับว่านายนิกรไม่มีปัญญาที่จะหาเงินใช้ ภัยจ๋ารู้หรือเปล่าว่ากรน่ะเป็นชายอกสามศอก วัดไปวัดมาอาจจะถึง10 ศอกก็ได้ ช้าๆอาชีพน่ะมีถมเถไป ขายถั่วดำสาคูเปียกอย่างได้ นันทาพูดเสริมขึ้น เอาอย่างนี้ไหมล่ะ พลกับกรและอาเซียกับคุณหมอ สาบานมาเดี๋ยวนี้ว่าจะไปจากนี่แล้วจะไม่ถอนเงินในธนาคารมาใช้ ทั้งสี่คนจะต้องทำมาหากินด้วยลำแข้ง กิมหงวนลืมตาโพลง ตกลงครับคุณนัน ผมยินดีสาบานให้ ถ้าผมถอนเงินแบงก์ออกมาใช้ ให้ผมรากเลือดลงแดงตายเลย กล้าสาบานอย่างนี้ด้วย นิกรว่า ฉันก็เหมือนกันพี่นัน ถ้าฉันเบิกเงินแบงก์มาใช้ให้พระแก้วพระการหักคอฉันเลย พูดจบนิกรก็สะดุ้งโหยง แหม ชักเสียวคอว่ะ ด็อกเตอร์ดิเลกกล่าวขึ้นบ้าง ผมก็ยินดีสาบานว่าผมจะไม่ถอนเงินในแบงก์มาใช้ ผมจะช่วยตัวเองด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริต ประภากล่าวว่า สำหรับอยู่แน่ล่ะ ดิเลกเป็นหมอนี่คะ ไปที่ไหนก็มีคนต้องการ โน ไอจะไม่ประกอบอาชีพในทางแพทย์เป็นอันขาด ไอจะทำงานอื่นหาเลี้ยงชีวิต พลพูดเสริมขึ้น เมื่อเพื่อนทั้งสามให้สาบานกันเช่นนี้พลก็ขอสาบานบ้าง นั่นจำคำสาบานของพลไว้นะจ๊ะถ้าพลถอนเงินในธนาคารออกมาใช้ ขอให้พลมีอันเป็นต้องตายจากนั้นภายใน3 วัน 7 วัน คุณหญิงวาดพูดเสริมขึ้น ดีมากลูกรักของแม่ เมื่อแกกับเพื่อนๆของแกได้ให้สัตย์สาบานไว้เช่นนี้แม่ก็สนับสนุนเต็มที่ในการที่พวกแกจะไปจากบ้านนี้แม่เชื่อเหลือเกินว่าคนที่กรีดกรายสำรวยเหมือนอย่างพวกแกไม่มีทางที่จะเอาตัวรอดได้เว้นแต่อาศัยเงินที่มีอยู่คราวนี้แหละเราจะได้รู้กันว่าแกทั้งสี่คนจะมีความสามารถสักเพียงใด นวลละออพูดโพร่งขึ้น ก่อนจะจากไปต้องค้นกระเป๋าก่อนห้ามไม่ให้เอาเงินติดตัวไปเกินกว่า1,000 บาทต่อคนอ้าวพวกเราช่วยกันค้น สี่นางเฮโลมาที่กระเป๋าเดินทางของสี่สหายแล้วก็ลงมือค้นกระเป๋า ประภัยหยิบกางเกงในของหล่อนชูขึ้นแล้วหันมาทางนิกร เอากางเกงในของภัยไปทำไมคะ นิกรกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้งเฮ้ขอให้กรเอาไปดูต่างหน้าเถอะภัยจ๋า ประภัยหัวเราะชอบใจ นี่มันนุ่งแล้วนี่คะ ก็นั่นนะสิจะได้กลิ่นสบายแพรติดนาสาพี่ นวลละออค้นกระเป๋าเสื้อผ้าของเสียงวนอย่างถี่ถ้วน หล่อนหยิบปืนพกออกมาจากกระเป๋าแล้วหยิบธนบัตรใบละ100 บาทปึกเบ้อเริ่มออกมาด้วย ในเวลาไล่ๆกันประภาก็หยิบธนบัตรใบละ100 บาทปึกใหญ่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อผ้าของนายแพทย์หนุ่ม นันทากล่าวกับสามนางว่า ช่วยกันค้นตามตัวเถอะพวกเรา สี่นางรีเข้ามาหาผัวของตนแล้วลงมือค้นตามกระเป๋าเสื้อกางเกงเมื่อนวลละออถูกสะเอวกิมหงวนอาเสี่ยก็หัวเราะงอหายทำเอวกระดุกกระดิก ฮ่า อย่าโดนบั้นเอวเฮียจักกะจี้ เมื่อการตรวจค้นผ่านไปเรียบร้อยแล้ว คุณหญิงวาดก็กล่าวกับเสียงวนว่า ไปเถอะพวกแกจะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็เชิญแล้วส่งข่าวมาถึงฉันบ้าง นิกรยิ้มแป้น ลาก่อนนะครับคุณอาในอนาคตอันใกล้นี้ผมจะเป็นพ่อค้าถั่วดำสาคูเปียกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยสี่สหายต่างหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าของตนแล้วพยับพเยิดกันโดยไม่สนใจกับเมียของเขาต่อจากนั้นเสียงวนก็เดินนำหน้าพาเพื่อนเกิดทั้งสามออกไปจากห้องนอนสี่นางกับคุณหญิงวาดต่างมองดูหน้ากันแล้วหัวเราะกันอย่างครื้นเครง พล นิกรกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเลกพากันเดินผ่านเฉลียงหลังตึกลงบันไดมาข้างล่างสวนทางกับเจ้าคุณปัญจนึกและเจ้าคุณประสิทธิ์ซึ่งกำลังขึ้นบันไดมา นิกรยิ้มให้พ่อตาของเขา ลาก่อนนะครับคุณพ่อลาก่อนครับคุณอา สองเจ้าคุณหยุดชะงักและทำหน้าตาตื่นๆไปตามกัน จะไปไหนกันวะ เจ้าคุณปัญจนึกถาม อาเสียว่า เรื่องของเด็กครับไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เอาเดี๋ยวก็เตะเข้าให้เท่านั้นเอง พลกล่าวกับเจ้าคุณประสิทธิ์อย่างนอบน้อม พวกเราจะไปอยู่ที่อื่นครับคุณพ่อ เจ้าคุณประสิทธิ์พยักหน้ารับทราบ เออไปเถอะลูกพ่อจะได้สงบจิตสงบใจของพ่อบ้างแกสี่คนอยู่ที่นี่ไม่เคยทำให้พ่อสบายใจเลยมีแต่เรื่องนิวแซนหนวกหูจนกระทั่งถูกขว้างบ้านบ่อยๆไปเสียทีก็ดี เจ้าคุณปัญจนึกถามกิมหงวนอย่างยิ้มแย้มถามจริงๆเถอะว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนและทำอะไรกินกัน อาเสี่ยหัวเราะ ผมจะไปทำไร่ครับไร่อะไรวะไร่มะอึกครับ เจ้าคุณปัญจนึกแยกเขี้ยวเสียหงวนวิ่งจูดลงบันไดไป ที่หน้าตึกเจ้าแห้วนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่บนขั้นบันไดในท่าทางโศกเศร้า สี่สหายต่างเข้ามาหยุดยืนข้างเจ้าแห้ว พลกล่าวถามคนใช้จอมแก่นของเขาด้วยเสียงหัวเราะ มีอะไรขบขันหรือวะนั่งหัวเราะอยู่ได้ เจ้าแห้วลุกขึ้นยืนแล้วร้องไห้โฮ รับประทานร้องไห้ครับไม่ใช่หัวเราะ นิกรยกมือตบศีรษะเจ้าแห้วค่อนข้างแรง นิ่งเสียหนูไม่ต้องร้องไห้พวกเรากำลังจะจากแกไป ลาก่อนไอ้แห้ว เจ้าแห้วปล่อยออกมาเสียงโฮ รับประทานเพราะเหตุนี้นะสิครับผมถึงได้ร้องไห้ <laughs> รับประทานให้ผมติดตามไปรับใช้ด้วยคนเถอะครับ สี่สหายต่างมองดูหน้ากันด็อกเตอร์ดิเลกยิ้มให้เพื่อนเกลอของเขาแล้วกล่าวว่า เอามันไปด้วยคนหรือ อย่างน้อยในยามทุกข์ยากไอ้แห้วมันคงจะเป็นประโยชน์แก่พวกเราบ้าง เสี่ยหงวนเห็นพ้องด้วยจริงโว้ยเราไม่มีไอ้แห้วเราก็คงขลุกขลักไม่น้อย พูดจบอาเสี่ยก็พยักหน้ากับเจ้าแห้วเฮ้พวกเราไปในลักษณะของคนสิ้นเนื้อประดาตัวโว้ยถ้าอยู่ติดตามเราไปอยู่จะต้องลำบากไม่น้อยเพราะเราไม่มีเงินมีเงินติดตัวอยู่คนละ1,000 บาทเท่านั้น เจ้าแห้วพูดพลางร้องไห้พลาง รับประทานเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กครับรับประทานความซื่อสัตย์กตัญญูของผมสำคัญกว่า <laughs> รับประทานขอเดือนละ500 บาทเท่านั้น รับประทานเรื่องเงินไม่สำคัญเลยครับ สี่สหายกลืนน้ำลายเอื้อกพร้อมๆกัน พลยกมือตบหลังเจ้าแห้วค่อนข้างแรง ฉันไม่อยากเอาแกไปเลยผ่าว่า ไปเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ พวกเราจะคอยอยู่ที่นี่แหละ ให้เวลาแก5 นาที ถ้าชักช้าเราไม่รอ เจ้าแห้วยิ้มทั้งน้ำตา รับประทานผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ พูดจบเจ้าแห้วก็เดินเข้าไปในประตูห้องโถง หยิบกระเป๋าเสื้อผ้าเดินยิ้มกริ่มออกมา ต่อจากนั้นสี่สหายกับเจ้าแห้วก็พากันเดินลงบันไดหน้าตึกตรงไปที่โรงรถยนต์ คุณหญิงวาดกับสีนางยืนออกกันอยู่ที่หน้าตึกชั้นบน คุณหญิงวาดร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง เฮ้ย อย่าเอารถยนต์ไปนะ จะบอกให้ สี่สหายกับเจ้าแห้วหยุดชะงักหมุนตัวกลับ ทุกคนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนตึก นิกรร้องตะโกนบอกคุณหญิงวาด รถยนต์ไม่มีความหมายสำหรับพวกเราหรอกครับ ลาล่ะครับคุณอากระดิ่งทองขอลาแล้ว สี่นางหัวเราะคิกคักไปตามกัน ประภัยจุดประทัดพวงหนึ่งโยนลงมาเบื้องหน้าสี่สหาย พล นิกร กิมหงวน ด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าแห้ว ต่างกลัวประทัดกระโดดโลดเต้นไปตามกัน เสียงประทัดดังไปทั่วบ้านพัชราภรณ์ เจ้าคุณประสิทธิ์กับเจ้าคุณปัญจนึก เดินออกมาจากหน้าตึกมองดูสี่สหายและเจ้าแห้ว ซึ่งพากันเดินตุ๊ปัดตุ๊ป่องออกไปจากบ้านพัชราภรณ์